สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้าเดินทางเข้ามารับบริการรถยนต์ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับผม เริ่มจากคันแรกเลยนะครับเป็นรถยนต์ Toyota a t i v นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับขนาด 195 60 R15 นะครับผมนิสสันมาร์ชนะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์เช่นกันนะครับผม คันนี้นะครับเป็น Mazda 3 นะครับ Skyactiv เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับขนาด 225 45 R18 เลือกใช้เป็นยางของ Nexen SU1 นะครับตัวนี้ผลิตเกาหลีนะครับนุ่มนวลน่าใช้นะครับผม คันนี้เป็นยาง GT Radial 215 45 R17 นะครับผม และคันนี้ครับเข้ารับบริการตรวจสอบช่วงล่างนะครับและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเลือกใช้เป็นน้ำมันเครื่องของ AC Delco นะครับอยู่ในมือผมเลยนะครับพร้อมบริการเปลี่ยนถ่ายนะครับกรองน้ำมันเครื่องตรงรุ่นนะครับก่อนเดินทางไกลนะครับเข้ามารับบริการเช็ครถยนต์กันก่อนได้นะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 นะครับ สำหรับบริการช่วงล่างรถยนต์และโช๊คอัพรถยนต์นะครับ YSS Profender Kayaba Monroe ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับโทร 0865445963 ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ